สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดน ทุกๆประเทศเลยสวัสดีพี่น้องชาวลาวนะครับสวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่สิบเก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มี รถแทรกเตอร์สี่สิบห้าแรงแล้วก็ โรตารี่นะครับโรตารี่ตราช้าง เข้ามาเพิ่มเติมอีกเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้ กำลังเอาลง เหลืออยู่สองตัวสุดท้ายนะครับกำลังกำลังจะเอาลงอยู่นะครับ ก็ โรตารี่ก็มี หลายรุ่นหลายรายการนะครับ โรตารี่นี่จะมีหนึ่งหกสาม หนึ่งหกสามอยู่สามสี่ตัวนะครับหนึ่งหกสามสี่ตัวโชคชัยหนึ่งตัวแล้วก็เมตรแปดสิบอีกสองตัวนะครับ รวมไปทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับราคาขายโรตารี่ขายตัวละหมื่นเก้านะครับหมื่นเก้าเท่านั้นเองนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับมีส่วนมากเป็นแต่ของตราช้างนะครับใส่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปดแรงขึ้นไปถึงห้าสิบแรงนะครับสำหรับโรตารี่ นะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับว่าสภาพใบมันเป็นแบบไหนพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับนี่สภาพใบตัวที่หนึ่งนะครับสภาพใบก็ยังแหลมอยู่ นะครับ ตัวที่สองสภาพใบก็แหลมนะครับ ตัวที่ที่สามนี่สภาพใบเต็มอยู่นะครับที่สามใบเต็ม นะครับตัวที่สี่ใบเต็ม นะครับ ตัวที่ห้าใบเต็มนะครับ ตัวที่หกตัวที่หกนี่เมตรแปดสิบใบเต็มใบสวยนะครับ <coughs> ตัวสุดท้ายที่กำลังจะเอาลงนี่เป็นเมตรแปดสิบนะครับ สภาพใบก็ใบ เต็มเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ที่กำลังจะเอาลงตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ พิกัดที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่นี่มามาดูมาดูตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายใบเต็มมากนะครับ ใบเต็มมากเลยนะครับ นะครับสำหรับโรตารี่นะครับมีเข้ามาวันนี้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจตัวไหนสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก่อนได้นะครับก่อนที่จะโดนเหมาไปทั้งหมดนะครับ พ่อค้าท่านไหนที่สนใจจะเหมานะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับโรตารี่นะครับ ส่วนรถแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถแทรกเตอร์ฝั่งนี้ก็มีนะครับโรตารี่นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีเมตรแปดสิบอันนี้ใบใบเต็มนะครับอันนี้ก็เมตรเมตรหกสิบสอง ใบเต็มเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น รถแทรกเตอร์ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด มีแต่ใบดันมานะครับมีแต่ใบดันมา ไม่มีผาน นะครับไม่มีผาน ล่องขับเหมือนกัน ไม่มีผานนะครับราคาขาย ราคาขายนะครับผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับ นะครับเครื่องแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับ ราคาขนาดนี้นะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองนะครับ ด้านเอาไปดันลูกเนี่ยเออ นะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องเข้ามาทดสอบมาทดลองขับดูได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมก่อนออกจากบ้านนะครับพี่น้องสนใจรถคันไหนอยากรู้ว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหม นะครับโทรมาสอบถามก่อนออกจากบ้านนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับโทรสอบถามมาก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับรถไปหรือยังนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับพี่น้อง สำหรับรถเกี่ยวนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี กำลังดูอยู่นะครับลุ้นให้จบนะครับ ลุ้นให้จบ ตำหนิน้อยมากนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับเอาไปเกี่ยวข้าวได้เลยสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ส่วนรถไถนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับมาทดลองขับได้ <coughs> การ การ เออ คุณจอดฟังหมดเลย หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับแล้วก็โรตารี่ โรตารี่ ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถไถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับก็ยังมีอยู่สองคันนะครับพี่น้องก็มาเลือกมาชมเอานะครับ คันนี้ก็เป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับสี่สิบเจ็ดแรงก็มีอยู่นะครับสี่สิบเจ็ดแรงมีอยู่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้ก็เป็นสี่สิบแรงนะครับสี่สิบแรงตัวนี้ยางใหม่ถึงสี่เส้นแล้วนะครับราคาอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับสี่สิบแรงตอนนี้มี สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับสี่สิบแรง นะครับ ก็พี่น้องท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวโรตารี่รถอีแตนซิ่งรถแทรกเตอร์นะครับผานบุกเบิกผานพวนนะครับ เราก็มีนะครับ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อนนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับมาดูสินค้าของร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเรามี สินค้านำเข้านำมาเสนอพี่น้องทุกวัน นะครับ นำเสนอพี่น้องทุกวันมีเข้ามามีเข้ามีออกทุกวันนะครับอย่างผานนี่อย่างผาน ซี เอ็ม ที นี่ครับผาน ซี เอ็ม ที อย่างผาน ซี เอ็ม ที ตัวนี้ก็ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ โรตารี่ นะครับ ล้อกันจม นะครับ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะครับพี่น้องผานบุกเบิกผานบุกเบิกก็มีนะครับผานบุกเบิกพี่น้องท่านไหนที่หาผานบุกเบิกอยู่ก็มี นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องท่านไหนที่ เข้ามารับชมแล้วนะครับอย่าลืมไปกดติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสินค้าราคาถูกๆที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นำมาเสนอพี่น้อง ทุกวันนะครับเราจะลงคลิปให้พี่น้องดูทุกวันนะครับ ก็สามวันลงที่หนึ่งนะครับสามวันลงที่หนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ท่านไหนที่สนใจนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก่อนได้เลยแสนเจริญแทรกเตอร์กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ